สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับคุณครูปิ่นในรายวิชาดนตรีกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการเคลื่อนไหวตามอารมณ์ของบทเพลงค่ะ นักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่าเมื่อเวลาที่เราได้ยินเสียงบทเพลงที่เราชื่นชอบ เราจะรู้สึกอยากขยับร่างกาย โยกย้าย หรือส่ายหัวไปมาตามจังหวะเพลง หรือเมื่อได้ยินเพลงที่มีจังหวะสนุกสนานเร้าใจ เราจะรู้สึกอยากลุกขึ้นมาเต้น กระโดด ส่ายเอวไปมา นั่นแหละค่ะ เรากำลังอยากเคลื่อนไหวไปตามอารมณ์ของบทเพลงยังไงล่ะคะ การเคลื่อนไหวตามอารมณ์ของบทเพลงเป็นอย่างไร และมีประโยชน์อย่างไร เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ การเคลื่อนไหวตามอารมณ์ของบทเพลง เป็นการเคลื่อนไหวที่แสดงท่าทางตามจังหวะและลักษณะของบทเพลงแต่ละบทเพลง บทเพลงที่ได้ยินในชีวิตประจำวัน มีทั้งจังหวะช้าและจังหวะเร็ว แต่ละบทเพลงให้อารมณ์ความรู้สึกแตกต่างกันไป ทำให้การเคลื่อนไหวท่าทางในแต่ละบทเพลงแตกต่างกัน เช่น บทเพลงที่มีจังหวะตื่นเต้นเร้าใจ ทำให้เกิดความรู้สึกอยากกระโดด เต้น ส่ายเอว โบกมือ เคลื่อนไหวไปตามอารมณ์ของเพลงค่ะ การฟังเพลงที่มีจังหวะเร็วและช้า แตกต่างกัน ทำให้เราเพลิดเพลิน อยากเคลื่อนไหวไปตามจังหวะเพลง ซึ่งเราสามารถสร้างสรรค์ท่าทางตามจินตนาการให้เข้ากับความหมายของบทเพลงได้ค่ะ ประโยชน์ของการเคลื่อนไหวตามอารมณ์ของบทเพลง หนึ่ง ทำให้รู้สึกสนุกสนาน เพลิดเพลิน ผ่อนคลาย สอง ทำให้ร่างกายแข็งแรง เคลื่อนไหวคล่องแคล่ว สาม การเคลื่อนไหวท่าทางให้ตรงกับเนื้อหา และความหมายของบทเพลง ทำให้เข้าใจความหมายของบทเพลงได้ง่ายขึ้นค่ะ กิจกรรมในวันนี้ คุณครูมีหนึ่งบทเพลง ที่จะให้นักเรียนได้ขับร้องและเคลื่อนไหวไปตามอารมณ์ของบทเพลงค่ะ เพลงนี้มีชื่อว่า เพลงลอยกระทงค่ะ เรามาเริ่มอ่านเนื้อเพลงกันเลยค่ะ วันเพ็ญเดือนสิบสอง น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอย ลอยกระทง ลอย ลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ ในลำดับต่อไป คุณครูจะพานักเรียนไปฟังเพลงลอยกระทง จากนั้นให้นักเรียนเคลื่อนไหวตามอารมณ์ของบทเพลงลอยกระทง ตามความรู้สึกของตนเองได้เลยค่ะ
ดีเจโน้ต
ส่วนงานในวันนี้ให้นักเรียนอ่านทบทวนใบความรู้วิชาดนตรี เรื่องการเคลื่อนไหวตามอารมณ์ของบทเพลงค่ะ จากนั้นให้นักเรียนทำใบงานวิชาดนตรี เรื่องการเคลื่อนไหวตามอารมณ์ของบทเพลง โดยให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอเรื่องการเคลื่อนไหวตามอารมณ์ของบทเพลง P.3 ช่องทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม ช่อง P.3 Anuban Wat Angthong แล้วตอบคำถามต่อไปนี้ค่ะ เพลงลอยกระทงที่คุณครูนำมาเปิดให้นักเรียนฟัง อาจมีจังหวะและทำนองดนตรีบางส่วนที่เปลี่ยนแปลงไปจากต้นฉบับ โดยมีการปรับเปลี่ยนจังหวะและทำนองให้มีความสนุกสนาน และมีความร่วมสมัยมากขึ้น ซึ่งเพลงลอยกระทงต้นฉบับจะเป็นจังหวะรำวงค่ะ เรามาสรุปเนื้อหาเรื่องการเคลื่อนไหวตามอารมณ์ของบทเพลงกันค่ะ การเคลื่อนไหวตามอารมณ์ของบทเพลง เป็นการเคลื่อนไหวท่าทางตามจังหวะและลักษณะของบทเพลงแต่ละบทเพลง ในแต่ละบทเพลงจะมีจังหวะช้าและจังหวะเร็ว ให้อารมณ์ความรู้สึกที่แตกต่างกัน ทำให้การเคลื่อนไหวท่าทางแตกต่างกันไปด้วย เราสามารถสร้างสรรค์ท่าทางตามจินตนาการให้เข้ากับความหมายของบทเพลงได้ค่ะ ประโยชน์ของการเคลื่อนไหวตามอารมณ์ของบทเพลง หนึ่ง ทำให้รู้สึกสนุกสนานเพลิดเพลิน ผ่อนคลาย สอง ทำให้ร่างกายแข็งแรง เคลื่อนไหวคล่องแคล่ว สาม เคลื่อนไหวท่าทางให้ตรงกับเนื้อหา และความหมายของบทเพลง ทำให้เข้าใจความหมายของบทเพลงง่ายขึ้นค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องการเคลื่อนไหวตามอารมณ์ของบทเพลง นักเรียนอย่าลืมอ่านทบทวนใบความรู้ และทำใบงานที่คุณครูให้นะคะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ